สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีความเห็นชอบในหลายวาระที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามได้จากการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจากทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นก่อนเลยนะครับที่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นต่างประเทศนะครับ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้แจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบถึงกำหนดการเดินทางเยือนสาธารณรัฐฟิลิปปินส์นะครับซึ่งจะมีขึ้นในห้วงระหว่างวันพฤหัสที่ 27 แล้วก็วันศุกร์ที่ 28 นี้นะครับคือวันพฤหัสที่วันศุกร์ที่จะถึงนี้โดยการเดินทางเยือนฟิลิปปินส์ครั้งนี้ก็เป็นไปตาม คำเชิญนะครับของประธานาธิบดี ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเรากับฟิลิปปินส์เนี่ยมีความสัมพันธ์กันมานานแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์หรือว่าความร่วมมือในเรื่องราวต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับไปคราวนี้ก็จะไปเหมือนกับ กระตุ้นแล้วก็ติดตามประเด็นต่างๆที่ผู้นำทั้งสองท่านได้มีการหารือกันไว้ในโอกาสที่ได้พบกันในหลายๆเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเอเปกนะครับหรือว่า อาเซียนซัมมิตที่ผ่านมานะครับ
ผมมีสองส่วนเหมือนทุกวันนะครับ ส่วนแรกก็เป็นเรื่องที่ท่านนายก ให้นโยบายกับที่ประชุม แล้วก็ส่วนที่สองเป็นเรื่องที่ คณะรัฐมนตรีพิจารณา แล้วก็เรื่องเพื่อทราบ นี้ในวันนี้เนี่ยมีเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงคือปลัดกระทรวงหลายกระทรวงผมเลยขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องการแต่งตั้งเข้ามารวมอยู่ในเรื่องสั่งการด้วยนะครับ เรื่องแรกที่ท่านนายกสั่งการต่อที่ประชุมก็คือท่านได้กล่าวต้อนรับ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับ แล้วก็ได้กล่าวขอบคุณคณะรัฐมนตรีชุดเดิม ว่าได้ร่วมทำงานด้วยกันมาด้วยความเสียสละ แล้วก็ได้วางรากฐานเรื่องราวต่างๆเอาไว้ เป็นที่เรียบร้อยพอสมควรนะครับมีบางเรื่องที่ยังไม่เสร็จจะต้องดำเนินการต่อไป ก็คาดหวังว่า คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะร่วมกันแล้วก็ตั้งใจดำเนินการในเรื่องต่างๆเพื่อที่จะขับเคลื่อนประเทศให้เดินหน้าต่อไปให้ได้ เวลาช่วงฮันนีมูนคงไม่มีแล้วนะครับจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ลงรายละเอียดกันเลย อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาที่เรามักจะเล่าเป็นโครงการยาวๆตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยท่านนายกบอกว่า คงเล่าแล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจกับสังคมไปได้ด้วย ขณะเดียวกันต้องให้ความสำคัญกับช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลนี้ มีโอกาสที่จะทำงานก็คือในช่วง ปลายปีนี้ปีหน้าและอาจจะคาบไปถึงปี 60 เล็กน้อย ว่าในช่วงประมาณนี้ จะทำอะไรเสร็จบ้าง แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงโครงการที่ในช่วงที่รัฐบาลอยู่และทำเสร็จเนี่ยมีความก้าวหน้าจะต้องรายงานเป็นระยะระยะเพื่อให้สังคมได้รับรู้รับทราบ ที่ผ่านมาอาจจะดูภาพมันคลุมเครือเพราะว่าเล่าโครงการยาวเกินไปโดย ยังไม่ได้เล่ารายละเอียดหรือยังไม่ได้ชี้แจงทำความเข้าใจถึงสิ่งที่จะเสร็จสิ้นภายในรัฐบาลชุดนี้และความก้าวหน้าเป็นระยะระยะท่านก็เน้นในเรื่องนี้ด้วยขอให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับ ท่านได้มอบหมายงานให้กับรองนายกรัฐมนตรีก็คือคงได้มีการคุยกันไปแล้ว เป็นการส่วนตัวเป็นรายบุคคลนะครับแต่ว่าวันนี้ได้นำเสนอให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะได้รับทราบว่ารองนายกรัฐมนตรีทั้ง6ท่าน ใครที่รับผิดชอบกำกับดูแลกระทรวงอะไรจะได้ทราบถึงสายงานที่ชัดเจนการพิจารณากลั่นกรองทั้งหลายก็จะได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับท่านแรกคือท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านมอบหมาย ให้รับผิดชอบกำกับดูแลกระทรวงกลาโหมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติสภาความมั่นคงแห่งชาติและก็สอบต.นะครับ ส่วนที่สองคือท่านรองนายกพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ท่าน มอบอำนาจให้กำกับการบริหารราชการแทนในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม ส่วนองค์กรอื่นๆที่เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดเอานะครับ ท่านที่3ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยกำกับดูแลงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ท่านที่5ท่านพลอากาศเอกประจินจั่นตองกำกับดูแลงานของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กระทรวงพลังงาน กระทรวงศึกษา สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ และท่านสุดท้ายท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ รับผิดชอบกำกับดูแลงานของกระทรวงการคลัง กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงคมนาคม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและกระทรวงอุตสาหกรรมท่านอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับ กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรม สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กรมประชาสัมพันธ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ในส่วนของ การ มอบหมาย นโยบายสำคัญสำคัญกลุ่มที่1เป็นเรื่องทั่วๆไปที่ท่านมอบนโยบายก็คือคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ชุดนี้จะต้องเน้นเรื่องการสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนควบคู่ไปกับการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ นั่นหมายความว่ากระทรวงได้ขับเคลื่อนทำงานทำภารกิจแก้ไขปัญหาอะไรออกไปจะต้องยึดถือความเข้าใจของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ต่อไปเรื่องที่2ที่เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ ท่านนายกพูดถึง2ประเด็นใหญ่คือนอกเหนือจากการที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับมหภาคแล้วเนี่ยท่านอยากให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจรากหญ้าซึ่งวันนี้ในที่ประชุมท่านบอกว่าท่านอยากใช้คำว่าการขับเคลื่อนให้พี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยสามารถที่จะมีรายได้สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยให้เกิดการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจได้ดีขึ้นอย่าละเลยในเรื่องเศรษฐกิจ ในส่วนนี้ก็คือส่วนที่ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับขณะเดียวกันเรื่องการเร่งรัดการลงทุนการใช้จ่ายงบประมาณทั้งหลายเหล่านี้ต้องมีความโปร่งใส เรื่องการลงทุนในปี 58-59 เนี้ย ให้ไปพิจารณาเรื่องสิทธิประโยชน์ให้มากขึ้น ท่านนายกก็ฝากเรื่องนี้ให้ท่านรองนายกสมคิดไปดูรายละเอียดในทุกๆเรื่องว่าทำอย่างไรสิทธิประโยชน์ที่มอบให้ไปแล้วเนี่ยจะเป็นการจูงใจนักลงทุนจากต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยได้อย่างแท้จริงนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านเพ่งเล็งเป็นพิเศษในเรื่องของ เศรษฐกิจก็คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพราะว่ายิ่งจะเปิด ประชาคมอาเซียนความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งในเชิงของการปฏิบัติจริงและในเชิงของดัชนีชี้วัดที่จะมีผลเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่จะตอบสนองต่อดัชนีชี้วัดนั้นจะต้องแก้ปัญหาให้ตรงกับดัชนีชี้วัดที่เขาออกมาเพื่อให้มันมีผลสำรวจที่ดีขึ้นนะครับต่อไปเรื่องที่3ที่ท่านให้นโยบายก็คือเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จะต้องสอนให้คนรู้จักการเรียนรู้ เรียนที่จะ คิดได้อย่างเท่าทัน แล้วก็คิดแล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้ จะต้องสร้างคนดีให้เกิดขึ้นในสังคมให้ได้ คำว่าคนดีท่านหมายถึงคนที่เก่งในเรื่องต่างๆแต่ต้องมีคุณธรรมด้วย สองอย่างต้องไปคู่กันความสามารถและคุณธรรมมีอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วขาดอีกอย่างหนึ่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งแต่ถ้าทำสองอย่างไปควบคู่กันถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ละเลยไม่ได้ก็คือการผลิต บุคลากรทั้งหลายในสายวิชาชีพจะต้องตรงกับตลาดแรงงานที่ต้องการ แล้วก็สอดรับต่อสถานการณ์ของการพัฒนานะครับ อย่าคำนึงถึงเฉพาะสิทธิและเสรีภาพจะต้องให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักถึงหน้าที่ควบคู่กันไปด้วย และเรื่องสุดท้ายคือ ประเด็นที่ท่านพูดถึงเรื่องความมั่นคงท่านดูจาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่ราชประสงค์ เป็นบทเรียนอันสำคัญเป็นประสบการณ์อย่างดีที่เจ้าหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร หรือจะเป็นส่วนข่าวกรองสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ดีทุกคนพยายามที่จะบริหารจัดการสถานการณ์ต่างๆให้กลับคืนสู่ปกติโดยรวดเร็วสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เกิดความปลอดภัยเจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้สะดวก กันพื้นที่ทั้งในเรื่องการบริหารจัดการข่าวและกันพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยแต่ปรากฏว่าเรายังประสบปัญหาอยู่พอสมควร เช่นเรื่องของการปฏิบัติของสื่อมวลชนเรื่องของการปฏิบัติของพี่น้องประชาชนที่จะทำอย่างไรให้ทั้งสองกลุ่มนี้ได้เข้าใจแล้วก็เป็นการปลูกจิตสำนึกด้านความมั่นคงเพื่อที่จะ ให้สามารถใช้ชีวิตสามารถที่จะทำงานตามหน้าที่ของเขาแต่ไม่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และเป็นไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน ทั้งหมดนี้คือ4กลุ่มที่ท่านนายกมอบหมายนโยบายไปนะครับที่จะให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้ดำเนินการ เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็คือภายในสิ้นเดือนกันยายน 2558 นี้ก็คือจะหมดปีงบประมาณนี้ คณะรัฐมนตรีชุดนี้จะไม่มีบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เข้าไปเป็นข้าราชการประจำอยู่ในอีกสถานะหนึ่ง นั้นจะมีแต่สถานะของการเป็นข้าราชการการเมืองอย่างเดียวนะครับเรื่องที่สองของนโยบายในเรื่องที่ท่านมอบวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจาก กรณีเหตุระเบิดที่ราชประสงค์นะครับ ได้มีการดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ประสบเหตุไม่ว่าจะเป็นผู้ที่บาดเจ็บ หรือผู้ที่เสียชีวิตก็ตามทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเป็นที่รับทราบกันว่าในปัจจุบันเนี้ย ชาวต่างประเทศที่เสียชีวิตจะได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างจะสูงกว่าและก็มีส่วนต่างจากผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นประชาชนคนไทยมากพอสมควรนะครับท่านนายกบอกว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นและความสำคัญเพราะว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศเนี่ยเขา ใช้ชีวิตอยู่ปกติเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยก็อยากมีความสุขแต่พอมันเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องดูแลทั้งสองกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลือให้ได้รับการสนใจจากรัฐบาลในลักษณะที่ใกล้เคียงกัน ก็พบว่าแหล่งเงินที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนทั้งสองกลุ่มทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน4ส่วนนะครับส่วนที่1มาจากกระทรวงยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นจากกฎหมายก็ดีหรือจากกองทุนก็ดี ส่วนที่2มาจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ส่วนที่3มาจากสำนักนายกรัฐมนตรีและส่วนที่4มาจากมหาดไทย ซึ่งแต่เดิมเนี่ย คนต่างประเทศจะได้สัดส่วนค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นท่านจึงมอบหมาย นะครับให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งหลายโดยเฉพาะท่านอาจารย์วิษณุเครืองามไปดูในรายละเอียดว่าทำอย่างไร พี่น้องประชาชนทั้งสองกลุ่มทั้งในประเทศและต่างประเทศจะได้รับการดูแลจากรัฐบาลในอัตราส่วน ที่ใกล้เคียงกัน ซึ่งในที่ประชุมเห็นชอบตามที่ ได้มีการนำเสนอกันว่าจะต้องคำนึงถึง3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1คือจำนวนเงินนั้นจะต้องมีจำนวนมากพอที่ทำให้ผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือดูแลไม่รู้สึกว่ามันเป็นเงินที่เล็กน้อยเกินไปต่อสิ่งที่เขาสูญเสีย อันที่2เมื่อเป็นจำนวนเงินที่มากขึ้นก็จะต้องดูว่ามันมีข้อกฎหมายรองรับได้อย่างไรจะต้องไม่เกิดเหตุที่ไปขัดกับข้อกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกสิ่งที่จะช่วยเหลือเยียวยาจะต้องถูกต้องตามข้อกฎหมายด้วยนะครับซึ่งจะถูกต้องอย่างไรเป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์วิษณุจะต้องไปหาคำตอบและสุดท้ายคือไม่ได้ดูเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตอย่างเดียวผู้ที่เจ็บพิการทุพพลภาพจะต้องช่วยเหลือต่อเนื่องอย่างไรให้ทุกฝ่ายเกิดความพึงพอใจว่ารัฐบาลได้ดูแลแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือเขาอย่างเต็มขีดความสามารถในฐานะที่เขาเป็นพลเมืองไทยเป็นพลเมืองของต่างประเทศที่มาช่วยทำให้บ้านเรามีเศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่ดี เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมสาธารณะตามกฎหมายหรือพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะปี 2558 นะครับวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณา ทีนี้เมื่อกฎหมายอันนี้ประกาศแล้วเนี่ย ก็จำเป็นจะต้องมีแผน หรือที่เราเรียกกันว่า action plan แผนที่ทางตำรวจเสนอมาเนี่ยเขากำหนดเป็นเรื่องๆดังต่อไปนี้เรื่องแรกคือเรื่องหลักการโดยทั่วไปเขาพูดถึงกรอบแนวความคิดว่าประชาชนสามารถที่จะ มีเสรีภาพในการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธและชุมนุมโดยสงบได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องคำนึงถึงหลัก4ประการ1คือหลักแห่งประสิทธิภาพและความเหมาะสมก็หมายความว่าเจ้าหน้าที่จะต้องดูแลการชุมนุมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมีความเหมาะสมกับเหตุการณ์สถานการณ์ไม่หนักเกินไป และไม่เบาจนเกินไปจนไม่สามารถควบคุมการประชุมได้ อันที่สองหลักแห่งความจำเป็นก็คือใช้กำลังใช้มาตรการต่างๆเท่าที่จำเป็น เพื่อให้การชุมนุมเหล่านั้นเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ก็ไม่ขัดหลักกฎหมาย หลักต่อไปก็คือหลักของการได้สัดส่วนนะครับและหลักสุดท้ายคือหลักของการห้ามเลือกปฏิบัติโดยอำเภอใจทั้ง4หลักการนี้เจ้าหน้าที่จะต้องยึดโดยเคร่งครัดนะครับ